เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานจากทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของทีมงาน Baby Dogecoin ได้ทวิตว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึง 24 ชั่วโมง ก่อนที่บัตรคริปโตของ Baby Doge จะถูกเปิดใช้งาน โดยบัตร Baby Doge ที่ขับเคลื่อนโดยแพลตฟอร์มการชำระเงินคริปโตของแคนาดา FCFPay แม้ว่าจะมีข่าวการ list เข้ากระดานเทรดครั้งใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าราคาของ Baby Doge จะยังคงติดลบอยู่ราวๆ 2.45% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยทั้งบัญชีของ Baby Doge และ FCFPay ไม่ได้ระบุว่าจะเป็นบัตรเสมือนแบบเติมเงินหรือบัตรของขวัญ แต่ไม่ได้ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตามจะช่วยเพิ่มอรรถรสประโยชน์ในการนำเหรียญ Baby Doge มาใช้งานอย่างแท้จริง โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาบริษัทชำระเงินคริปโตหลายแห่ง ได้ทำการเพิ่มเหรียญ shiba ลิสและโบลงในบัตรชำระเงินดิจิตอลแบบเติมเงินวีซ่าและสมาร์ทการ์ดซึ่งเป็นบัตรเดบิตเหล่านี้เข้ากันได้กับบล็อกเชนหลายตัว เช่น Bitcoin Ethereum Solana Tron และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งคู่เหรียญ BTC USDT DAI และ USDC อีกด้วย โดยทางนักลงทุนผู้มีอิทธิพลในตลาดคริปโตเคอเรนซีต่างพากันออกมาเตือนพูดถึงเหรียญมีม โดยพวกเขาได้เตือนนักลงทุนที่ติดตามพวกเขาให้ระมัดระวังการลงทุนในเหรียญมีมก่อนหน้านี้ CZ CEO ของ Binance ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชุมชนคริปโต ได้ออกมาเตือนผู้ติดตามของพวกเขาไม่ให้เข้าไปเกี่ยวกับเหรียญมีมบางเหรียญ โดยหากพวกเขาลงทุนในเหรียญมีมดังกล่าวอาจทำให้สูญเสียสินทรัพย์เป็นจำนวนมาก โดยล่าสุดราคาของเหรียญ Baby Dogecoin ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ล่าสุดตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 2554 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 8 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของเหรียญ Baby Doge นั้นได้ติดลบไป 5.72% เรายังคงมองว่าราคาของเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาลงเนื่องจากปัจจัยของเส้น MA7 ได้ตัดผ่านต่ำกว่าเส้น MA 30 วัน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ